พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณคาวเดีย เมอร์เลฮอกเบิร์ก เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องแสวงหาการหนุนใจ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สิบแปด ข้อ หนึ่งถึงห้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สิบแปด ข้อ สี่ และภาชนะซึ่งทำด้วยดินก็เสียอยู่ในมือของช่างหม้อ เขาจึงปั้นใหม่ให้เป็นภาชนะอีกลูกหนึ่ง ตามที่ช่างหม้อเห็นว่าควรทำ คุณคาวเดีย เมอร์เลฮอกเบิร์ก เป็นพยานว่า
ดิฉันเติบโตมาในบ้านของชาวยิว แต่ในวันพระคริสต์คืนพระชน เมื่อดิฉันอายุห้าสิบปี ดิฉันรับบัพติศมา พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของดิฉัน และดิฉันกลายเป็นคริสเตียนใหม่ วันหนึ่ง ดิฉันไปร้านกาแฟร้านโปรด และพบคู่มือภาวนาห้องชั้นบนอยู่บนโต๊ะ ดิฉันอ่านทุกเรื่องราวของเดือนต่อไป ดิฉันรู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ให้ดิฉันพบสิ่งนี้ และสิ่งนั้นได้หนุนใจในการเดินทางครั้งใหม่ ระหว่างดิฉันกับพระคริสต์ และกระตุ้นการกระหายความเข้าใจของดิฉัน หลังจากนั้น สิบเอ็ด ปีต่อมา ดิฉันกับเพื่อนๆ กำลังเดินไปรอบๆมหาวิทยาลัยใกล้ๆ และพบคริสตจักรเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งคู่มือภาวนาห้องชั้นบนอยู่บนโต๊ะด้านใน ดิฉันคิดถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นได้ทันที และบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับคู่มือภาวนาห้องชั้นบนฉบับแรกของดิฉัน ดิฉันหยิบคู่มือภาวนาห้องชั้นบนกลับบ้านไปเล่มหนึ่ง ขณะที่ดิฉันอ่านเรื่องราวในชีวิตจริง จากผู้คนรอบโลกที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับพระเยซู ดิฉันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับผู้เขียนบทภาวนา เมื่อเวลาผ่านไป ดิฉันตระหนักว่าดิฉันไม่จำเป็นต้องลืมประเพณียิวของดิฉัน เพื่อมีความสัมพันธ์กับพระคริสต์ การเดินเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระคริสต์ช่วยให้ดิฉันพบสันติสุขภายใน และสันติสุขในความสัมพันธ์ของดิฉันด้วย และพระเจ้าทรงนำเรื่องราวในคู่มือภาวนาห้องชั้นบน เข้ามาในชีวิตของดิฉันในเวลาที่เหมาะสม ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะมองหาการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อข้าพเจ้าในทุกวัน และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้อ่านคู่มือภาวนาห้องชั้นบน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับผู้คนและเรื่องราวที่สนับสนุนความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดช่วยให้ดำเนินตามทางไปสู่ความรักที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย อธิษฐานในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ